เรียบร้อยนะครับ ซื้อมาแล้วนะครับถังพ่นยาแบบแบตเตอรี่นะครับ 12 โวลต์ นี่ครับได้มาในราคา 900 บาทครับน้องน้ำมนต์ test อ่ะ test เพื่อนๆดูหน่อยกดเลย นี่ครับ คือถ้าเวลาเรากดอะมอเตอร์จะทำงานนะครับ แต่เราปล่อยมือเราปล่อยปืนมอเตอร์มันจะตัดเองอัตโนมัติเลย เติมน้ำได้ 20 ลิตรนะครับ ก็มีหัวเปลี่ยนมีหัวเปลี่ยนมา3หัวนี่ผมใช้แบบหัวฝอยนะครับ ก็รดแบบกระจายกระจายแบบนี้ดีมากครับ 900 บาท ถือว่าราคาไม่แพงนะเนี่ยครับใส่น้ำได้ 20 ลิตร เนี่ย พอดีปลูกไว้เยอะครับ แล้วรดไม่ไหว ก็เลยต้องซื้อ นี่อุปกรณ์มาช่วย ครับ นี่ก็ผสมเกสรไปเมื่อวานเนี่ย ผสมเกสรไปแล้วนี่ติดฝักแล้วผสมเข้ากับต้นนี้นี่ครับ ตัวนี้นี่ครับ LB Hybrid นี่ ครับเข้ากับยิมโนไฮอันนี้นี่เข้ากับยิมโนไฮบริด เดี๋ยวนี้ก็ติดฝักแล้วครับนี่ก็ติดฝักแล้วเดี๋ยวผสมอีกนี่ก็ผสมไปแล้วนี่ ผสมนี่เมื่อวานผสมคู่นี้ผสมคู่นี้ไปนี่ครับ นี่นะครับตั้งท้องละเดี๋ยวลูกมาสวยแน่นอนโอเค